กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel ถ้าเพื่อนๆชมคลิปแล้วเห็นว่าคลิปของแม่เพชรมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพชรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กระทรวงพม.เผยวิธีรับเงิน สองพัน บาท ย้ำชัดไม่ได้ให้ทุกคน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ชี้แจงหลักเกณฑ์การขอรับเงินเยียวยา สองพัน หลังมีกระแสการแชร์ข้อมูลไปทั่วโลกออนไลน์ ย้ำชัด ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับเงินเยียวยาส่วนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สำนักข่าวอีจันรายงานว่า นางพัชรี อารยสกุล รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รองปลัดพม.ในฐานะโฆษกกระทรวงพม.ชี้แจงกรณีการขอรับเงินเยียวยารายละ สองพัน บาท กระทรวงพม.มีการแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ในขณะนี้ว่า กระทรวงพม.มีระเบียบหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าว สำหรับประชาชนเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ไม่ใช่สำหรับประชาชนทั้งหมดในภาพรวมของประเทศ อาทิ เด็ก คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งกระทรวงพม.พร้อมที่จะดูแลประชาชน กลุ่มเป้าหมาย จำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบ และประเมินข้อเท็จจริง จากนักสังคมสงเคราะห์ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไร และความและความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใด แต่ต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอน แม้ว่าจะมีการประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนในวงกว้าง แต่ผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา ต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมาย หลักเกณฑ์ และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆ อาทิเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย และเงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉินเป็นต้น หากพิจารณาการพิจารณาจากนักสังคมสงเคราะห์แล้ว เห็นสมควรในการช่วยเหลือ จึงจะมีการจ่ายเงินเยียวยารายละไม่เกิน สองพัน บาท นางพัชรีกล่าวเพิ่มเติมว่า กลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ที่ยังตกหล่น ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ ทางกระทรวงพม.สำนักนายกรัฐมนตรี และกระทรวงมหาดไทย จะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้าน และทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวงเพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมได้มากที่สุด และตกหล่นให้น้อยที่สุด หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความเดือดร้อนอยู่ในสภาวะยากลำบาก ตกงาน ไม่มีรายได้ สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พมจ.ได้ทุกจังหวัด ในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัย หรือแจ้งมายังสายด่วน พม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้กระทรวงพม.พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ค่ะ ถ้าใครเดือดร้อนนะคะ และก็คิดว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเป้าหมายนะคะ หนึ่งนะคะ เด็กนะคะ อ่า สอง คนชรา สาม คนพิการนะคะ ถ้าบ้านไหนมีนะคะ และก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ แจ้งที่ แจ้งได้ที่พม.ทุกจังหวัดนะคะ ทุกคนนะคะ อ่า พม.ส่วนมากก็จะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะคะ อ่า กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ อ่า อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ถ้าทุกคนจะเดินทางไปนะคะ สำนักงานนี้นะ ส่วนมากนะคะ จะ จะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด เหมือนอยู่ที่มุกดาหารเนี่ยก็อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนะคะ เดินทางไปร้องเรียนได้หรือไม่ก็ขอคำปรึกษาหรือว่าขอความช่วยเหลือได้นะคะ แต่ถ้าว่าที่บ้านของท่านไปไม่ได้ อ่า ท่านพิการหรือแก่หรือไม่มีใครที่จะใช้นะคะ ก็โทรไปที่ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ ให้ลูกหลานโทรให้ก็ได้นะคะ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่า อ่า ไม่ใช่ว่าร้องเรียนไปแล้ว เอ่อ จะเป็น อ่า ทุกคนที่ได้นะคะ เขาก็จะมีระบบคัดกรองนะ จากนักสังคมสงเคราะห์นะคะ ว่าท่านอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้เงิน สองพัน บาท แล้วก็ความช่วยเหลือจากพม.ไหมนะคะ หรือไม่ก็ เอ่อ บางคนนะคะ มีลูกเล็กเด็กแดงเนาะ อ่า ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน ก็คือแบบไม่ได้ทำงานหยุดอย่างเงี้ย อ่า เงินไม่พอจะซื้อนมให้ลูกกินอะไรอย่างเงี้ย คือคุณวิกฤตจริงๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพมจ.จังหวัดได้นะคะ อ่า หรือไม่ก็โทรไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะอ่าให้มาดูหน่อยเนี่ยเออเดือดร้อนจริงๆเนี่ยเงินไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินเนี่ยฐานะทางบ้านยากจน ตกงานไม่มีงานจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะร้องเรียนได้แต่เหมือนว่าพมจ.เนี่ยเขาจะดูก่อนว่าคุณได้รับความช่วยเหลือจากส่วนไหนไหมได้รับเงิน ห้าพัน หรือเปล่าได้รับเงินเยียวยาจากเกษตรกรไหมนะคะเกิดถ้าว่าถ้าคุณได้เงินเยียวยาจากรัฐบาล จะได้เงินเยียวยาจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เราไม่ทิ้งกันจุดคอมแล้วนะเขาก็อาจจะไม่ให้เรานะคะคือเขาเลือกที่จะให้ จากบุคคลที่ตกหล่นตกหล่นจากความช่วยเหลือของรัฐ ทุกๆโครงการสมมุติคุณพลาดเงิน ห้าพัน บาท ดับเบิลยู ดับเบิลยู เราไม่ทิ้งกันคุณก็ไม่ได้เงินจาก เยียวยาจากเกษตรกรคุณก็ ไม่ได้อะไรเงี้ยพบก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะทั่วประเทศเลยนะคะยื่นมือเข้ามาช่วยภายในวันที่ สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยคือจะจะช่วยให้มันแล้วเสร็จนะคะอ่าก็จะจ่ายให้อ่า คนละ สองพัน บาทนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีสิทธิ์คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์นะคะแล้วก็อยู่ในกลุ่มเป้าหมายและก็ได้รับความเดือดร้อนจริงๆก็ สามารถที่จะไป ร้องเรียนขอความช่วยเหลือนะคะได้ที่พมจ.จังหวัดนะคะเดินทางไปเองเลยนะคะที่พมจ.จังหวัดนะคะ หรือไม่ถ้าถ้าท่านไม่อยากเดินทางไปเองเนาะในในกรณีที่ ไม่อยากไปแออัดนะไม่อยากไปเสี่ยงต่อโรคก็โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะทุกคน ค่ะ แม่เพชรก็เอาข่าวมาแชร์นะคะอาจจะลงช้าหน่อยเพราะว่าที่จริงแล้วข่าวข่าวตัวเนี้ยมีมา สองสาม วันแล้วแต่พอดีแม่เพชรไม่ว่างก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปนี้นะคะแต่ก็ พอดีวันนี้นะคะมีเวลาหน่อยนะคะก็เลยว่าเอออ่ะทำซะหน่อยเนาะเดี๋ยวอ่า เอฟ ซี จะรอนะคะอ่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะรอว่าเอ๊ะทำไมแม่เพชร ไม่พูดถึงเงินพมจ.สอง สองพันบาทเลยอะไรเงี้ยก็เอารายละเอียดมาเล่าสู่กันฟังว่ากฎกติกามารยาทมันเป็นยังไงนะคะอืม อ่าสุดท้ายนี้นะคะก็ อยากจะขอกำลังใจจาก ทุกท่านนะคะในการทำคลิปนะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ อ่ากดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าแม่เพชรลงคลิปใหม่ๆเนี่ย คุณจะได้ไม่พลาดนะคะอ่า อ่าทางช่องของเราเนี่ยเน้นคุยกันแบบพี่น้องนะคะเน้นคุย แบบพี่น้องแบบคนรู้จักนะคะ แบบญาติ เอ่อ ถ้าถามหามาตรฐานของช่องเราก็คือจะ ไม่ค่อยมี <laughs> ก็คือหมายถึงว่าทำเป็นแบบพี่แบบน้องทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้แบบว่ายุ่งยากหรือว่า อ่า อาจจะเป็นมาตรฐานที่ดี the best ให้ความรู้ที่มันแบบเป๊ะๆ อ่า รูปภาพอะไรเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะ เอ่อ เราเน้นธรรมดาธรรมดาธรรมชาติชาวบ้านชาวบ้าน อ่า มีอะไรก็มาคุยกันปรึกษากันหรือว่าอยากให้แม่เพชรทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ให้ความรู้อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อ่า แม่เพชรก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ รับรู้รับทราบกันนะคะ อืม เพราะว่า อ่า อาจจะเขียนว่า เออ อยากให้แม่เพชรทำคลิป อ่า แบบนี้แบบนี้ แต่ว่าคลิปของเพชรอะจะเน้นที่ให้ความรู้ อ่า ในด้านข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารทุกๆวันที่ ที่มันออกมานะคะ อ่า ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ในการสู้ชีวิตกับโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะคะ หลังเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองนะคะ อ่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ